คักเติบ Channel สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้คักเติบ Channel สิพาไปเบิ่งอิหยังนั้น ขอให้ทุกคนติดตามรับชมรับฟังได้แล้วครับ ก่อนสิไปเบิ่งอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube คักเติบ Channel ให้ผมแหน่เด้อครับ แล้วก็เพจคักเติบ Channel อย่าลืมเด้อครับ กดไลค์กดแชร์รัวๆแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปที่แล้วได้พาทุกคนไปเก็บเห็ดกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้สิพาทุกคนไปแกงเห็ดกันนะครับ ไปเบิ่งว่าการแกงเห็ดปวกนั้นสิเป็นจั่งใด มีวัตถุดิบอิหยังแหน่ อย่างแรกก็คือน้ำเปล่า เกลือ ปลาแดกหรือปลาร้า ผงชูรส เห็ดปวก ผักติ้ว ผักอีตู่หรือแมงลัก หมากเผ็ดหรือพริก หัวหอมครับ เริ่มจากที่เราเทน้ำลงไป ตั้งหม้อให้เดือดครับ ระหว่างที่เราท่าน้ำมันเดือดครับ เราก็ไปเตรียมเครื่องแกงกันครับ ใส่หมากเผ็ดลงไปครับ อยากเผ็ดหลายก็ใส่หลาย อยากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยครับ พอได้ที่แล้วเราก็ตำได้เลยครับนะ ตำลงไปนะครับ ผู้ใดมักให้มันแหลกก็ตำแหลกๆนะครับ แต่ผมนี่เอาพอมันบุบๆครับ ผมบ่มักแหลกหลาย พอได้หยำตอนบักเผ็ดนะครับ แล้วก็ใส่หัวหอมลงไปครับ หัวหอมที่เราซอยไว้ โขลกๆๆลงไป พอมันบุบครับ นี่สูตรของผมเองนะครับ ผู้ใดอยากได้ละเอียดก็แล้วแต่ครับ หลังจากนั้นพอน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่ปลาแดกครับ ปลาแดกนะครับ อันนี้ผมบ่ได้ตวงเด้อครับ ก็ใส่ตามความมักครับ ใส่เพราะมันมีกลิ่นปลาแดกนะครับ อันนี้ผมใส่เป็นปลาแดกสำเร็จรูปเด้อครับ ผู้ใดมีปลาแดกที่เฮ็ดเองก็ยังแฮ่งแซ่บครับ ลงไปแล้วก็คนๆครับบัดนี้ คนให้น้ำกับน้ำปลาแดกมันเข้ากัน ถ้ามันเดือดครับบัดนี้ เราก็ใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้ครับ ลงไปนะครับ แล้วก็คนๆๆให้มันเข้ากัน พักไว้สักหน่อยหนึ่ง เราก็ใส่นี่ครับ ผงชูรสหรือผงนัวนะครับ อยากนัวหลายก็ใส่หลาย อยากนัวน้อยก็ใส่น้อยครับ บ่ว่ากัน ผักติ้วครับ บัดนี้ใส่ผักติ้ว ผักติ้วนี่สิให้รส รสชาติส้มกับรสชาติส้มเปรี้ยวๆนะครับ แล้วก็ใส่ของเด็ดเราก็คือเห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกผม ผมสิบ่ได้ผ่าเด้อครับ ผมใส่เป็น เป็นดอกเป็นดอกแบบนี้เลยครับ ผมมักแบบนี้ครับ ใส่ลงไปแล้วก็ คนๆๆมันเนาะครับ ให้ตอนเห็ดปวกกับน้ำมันอยู่นำกันนะครับ ให้น้ำได้ท่วมเห็ดปวกนะครับ มันสิได้ สิได้สุกง่ายนะครับ จากนั้นก็พักไว้นะครับ ท่า ท่ามันเดือดครับ ท่ามันเดือด พู้นล่ะ ต้มมันไปเรื่อยๆจนเห็ดปวกสุกพู้นล่ะครับ น่ะ เดือดแล้วฟดบุกๆเลยครับ คนๆๆๆนะครับ จากที่ดอกมันเต่งๆมันก็จะเริ่มเหี่ยวแล้วครับบัดนี้ ดอกมันก็สิหดแล้วนะครับ ใส่เกลือครับบัดนี้ เพิ่มรสชาติลงไป ต้มต่อไปอีกครับ ให้มันสุกครับ อีกสักหน่อยหนึ่ง ได้ที่แล้วก็ผักอีตู่ครับ นี่ใบเขียวๆนี่ ผักอีตู่ครับ เพิ่มความหอมครับ ขาดบ่ได้เลยครับ ผักอีตู่นี่ สุดยอดครับ อยากหอมหลายก็ใส่หลาย อยากหอมน้อยก็ใส่น้อยครับ ถ้าผักอีตู่ยวบลงเปื่อยหน่อยหนึ่งแล้วก็สามารถตักใส่ถ้วยได้เลยครับ อืม เรียบร้อยครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง สุดยอดฝีมือผมเองครับ แกงเห็ดปวก ฉบับครูบ้านพักครับ ครับผม สุดท้ายนี้ผมก็ฝากช่องคักเติบ Channel ให้ทุกคนกด Subscribe กดติดตามทั้งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ให้ผมแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้ผมไปเรื่อยๆ สิได้หาคลิปมาให้ได้เบิ่งตลอดไปครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ